สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมมาเที่ยวสัตหีบครับอ่าวดงตาลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศชายหาดครับอ่าวดงตาล ของกองทัพเรือครับ บรรยากาศดีนักท่องเที่ยวเยอะครับ พาทุกท่านมาดูกัน ครับ ด้านซ้ายมือเป็น ร้านสมาคมภริยาทหารเรือ แอด ดงตาล วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะครับ หาดสวย เดี๋ยวผมจะพาดู ท่านดูบรรยากาศ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับไปดูกันเลยครับ เด็กๆเล่นชายหาดกันครับ ที่นี่มีกิจกรรมเยอะครับมีการนวดด้วยครับนวดตัวมีทำเล็บ มีทาสีเจล ทำเล็บครับ มีกิจกรรมหลากหลาย มีระบายสีด้วยครับ ครับรูปปั้นระบายสี มีเล่นน้ำ โอ้คึกคักครับคน เยอะ บรรยากาศก็ดีมีนวดแผน โบราณแผนไทย
มันจะมีเรือลงเรือไป ใช่ มันจะเห็นโลมากระโดด ตรงนั้นอ่ะ แต่แต่แต่ตอนเนี้ย บอกว่าช่วงนั้นจะเพิ่งไป เนี่ยตำถาด
อ่ะผักแค่เนี้ยเหรอ อ๋อที่ไหนอ่ะ เอาทำไม พี่ต่อท้องไม่ค่อยดีเอาข้าวเหนียวมาเถอะอ่ะอันนั้นมา
สำหรับคลิปนี้ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง โชคดีมีชัยและพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ